ถ้าทำ
เหมือนหนักใจอะไรเลย
หนักใจคอนเซปต์เพลงไง
เลือก
หนักใจ
เลือกเสร็จแล้วเหรอ
กลัวไม่เข้ากับกางเกง
เออ
หนักใจว่าเลือกยังไงให้เข้ากับกางเกง
ใช่
พี่น้อยแหม เลือกได้ยังอ่ะ ยังไม่เลือกเลือกยังไม่ได้
เลือกไว้บ้าง
หรือว่าหนักใจคนหลงเหลง
หนักใจคนมีแค่
หนักใจคนดู ทุกอย่าง
เอ็มมันกว้างนะเนาะ ถ้าคนเต็มอ่ะเออคนตี
เนาะ
เห็น
ไม่ถึง
พูดให้น้อง
ถามยัง
ครึ่งเองอ่ะ
กลัว
ใบต้องหาหาโปรโมทแล้ว ต้องอ้อนอ้อนหน่อย ป้าป้าต่างจังหวัดก็ชอบอ้อนอ้อน
แล้วเมื่อก่อนมาจากไหนกันอ่ะ
ต้องถามว่าเราเขาหาที่ไหนกันดีกว่า
มาจากต่างจังหวัดไง
ไม่ใช
ต่างจังห่วัด
หรอ พูดได้ไหมอะ พูดเลย
เออ
เดี๋ยวพี่อ้อนตัดคลิปเอง
ปิดคลิปก่อนเอาจะพูดก็พูด